สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูออยในเรื่องชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ และวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะของเรื่องชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศล้วนมีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กันทั้งพืชและสัตว์นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องโซ่อาหารนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย ตัวที่หนึ่งโซ่อาหารของพืชนะคะ พืชสร้างอาหารเองได้ แต่ปัจจัยที่สำคัญที่พืชใช้ในการสร้างอาหารก็คือ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ แสงจากดวงอาทิตย์ และก็คลอโรฟิลล์นะคะ สารสีเขียวที่อยู่ในพืช ผ่านกระบวนการต่างๆ เราก็จะได้แก๊สออกซิเจน ได้น้ำ และก็น้ำตาลกลูโคสนะคะ กระบวนการนี้นะคะ เราจะเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช เป็นไงคะ พอจะทราบกันไหมคะ สอง โซ่อาหารของสัตว์นะคะ สัตว์จะสร้างอาหารเองไม่ได้ ต้องกินพืช หรือกินสัตว์ด้วยกันเป็นอาหาร หรือกินทั้งพืชและสัตว์ด้วยกันเป็นอาหาร โดยสัตว์ที่กินผู้อื่นเป็นอาหาร เราจะเรียกว่าผู้ล่าและผู้ที่ถูกกินเราจะเรียกว่าเหยื่อ อ่า ที่เช่นนะคะ กระต่ายนะคะ จะเป็นเหยื่อของงูนะคะ ในระหว่างนั้นนะคะ งูก็จะเป็นผู้ล่านะคะ ก็คือกินกระต่าย แต่นะคะ งูจะเป็นเหยื่อของ เหยี่ยว เห็นไหมคะ และก็ตัวสุดท้ายก็คือเหยี่ยวจะเป็นผู้ล่านั่นเองนะคะ หรือ ตั๊กแตน เห็นไหมคะ ตั๊กแตนจะเป็นเหยื่อ นะคะ ของกบ และก็กบนะคะ จะเป็นผู้ล่านะคะ ก็คือกินตั๊กแตน แต่ในระหว่างนั้นกบก็จะเป็นเหยื่อของเหยี่ยวเช่นเดียวกันนะคะ เหยี่ยวจะเป็นผู้ล่า ค่ะ โซ่อาหารไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ไม่ได้มีเหยื่อหรือผู้ล่านะคะ นักเรียนลองสังเกตดีๆว่าสิ่งมีชีวิตที่กินกันเป็นทอดๆ หรือที่เรียกว่าการถ่ายทอดพลังงานนะคะ พลังงานได้มาจากที่ไหน ได้มาจากแครอทนะคะ อาทิเช่น กระต่ายกินแครอทนะคะ ใครเก็บสะสมพลังงาน แครอทนะคะ ใครได้พลังงาน กระต่ายนะคะ ดังนั้นเราจะจัดแครอทเป็นผู้ผลิต และก็กระต่ายคือผู้บริโภคนะคะ ในระบบนิเวศสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้เราจะจัดเป็นผู้ผลิต และส่วนสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้เราจะเรียกว่าผู้บริโภคนะคะ สิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหารนะคะ เราจะเรียกว่าผู้บริโภคอันดับหนึ่งนะคะ สิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์เป็นอาหารเราจะเรียกว่าผู้บริโภคอันดับสองนะคะ และสุดท้ายผู้ย่อยสลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่ย่อยซากพืชซากสัตว์ต่างๆนั่นเอง เราก็จะเรียกว่าผู้ย่อยสลายนั่นเองนะคะ ตามทั่วๆไปก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นราหรือแม้กระทั่งพวกแบคทีเรียต่างๆนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตภาพดูสิคะ มีโซ่อาหารเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าในระบบนิเวศไม่ได้มีเพียงแค่โซ่อาหารเดียว และก็ไม่ได้ตายตัวว่ากบจะกินแมลงนะคะ ก็ยังมีโซ่อาหารอื่นๆอีกนะคะ หลายโซ่ และเราจะเรียกความสัมพันธ์ระหว่างโซ่อาหารหลายๆโซ่ว่าสายใยอาหาร สรุปโซ่อาหารคือการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตเป็นทอดๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต โดยผู้ผลิตนะคะ นั้นถือเป็นจุดแรก ต่อมาคือผู้บริโภคอันดับหนึ่ง ส่วนผู้บริโภคที่กินสัตว์จะถือเป็นผู้บริโภคอันดับสอง แล้วก็จะมีผู้บริโภคอันดับสามต่อไปเรื่อยๆนะคะ โซ่อาหารก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศที่มีการกินต่อกันเป็นทอดทอด และมีการถ่ายทอดพลังงานอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกับสายใยอาหารนะคะ หากในระบบนิเวศมีโซ่อาหารหลายๆโซ่ สิ่งมีชีวิตจะสามารถเลือกกินได้อย่างหลากหลายนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกว่าสายใยอาหารนะคะ เป็นการรวมโซ่อาหารหลายๆโซ่เข้าด้วยกันนะคะ เชื่อมโยงกันเป็นใยแมงมุม และมีการถ่ายทอดระหว่างสิ่งมีชีวิตเข้าด้วยกันนั่นเอง พอจะเข้าใจไหมคะ และสุดท้ายนี้คุณครูขอฝากใบงานเรื่องโซ่อาหารนะคะ นักเรียนลองสังเกตภาพ แล้วก็แสดงความสัมพันธ์ของโซ่อาหารว่าในรูปภาพนี้มีโซ่อาหารทั้งหมดกี่โซ่อาหารนะคะ สุดท้ายนะคะ ชั่วโมงหน้าคุณครูจะสอบเก็บคะแนนท้ายบทที่หนึ่ง เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ทาง ไลน์ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ